วันแล้ว จะแฟน
หนึ่งแสนแปดหมื่นห้า
สบายดีพี่น้อง Hello everyone วันนี้อาสิพาพี่น้องไปเอาบุญก่อนเสร็จปากก่อนนำยังหยุด <laughs> วันนี้อาสิพาไปเอาบุญเด้อพี่น้องมือบุญกฐินเนาะแต่ว่าถ้าตอนนี้คือถาทานให้พ่อเพิ่นมาแต่ฝั่งไทยพี่น้องมาแห่กฐินเนาะเดี๋ยวเราสิเอาเงินพี่น้องฝั่งไทยเพิ่นฝากมาไปโมก่อนเนาะเงินจำนวนห้าร้อยบาทของอันอ้ายเลี้ยงบ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่จังหวัดใดพี่น้องเพิ่นบอกมาซับนี้เนาะก็ขออนุโมทนาขออนุโมทนาบุญนำอ้ายเพิ่นเด้อสาธุไปเดี๋ยวเราจะไปโมก่อนพี่น้อง
ใช่ว่าว่าเข้ามา
พี่น้องก็สิงงนะว่าบุญบ้านคือเงียบแท้เขาเมื่อเบิดแล้วพี่น้องตอนนี้เป็นเวลาจักโมงเลย
สิบสองโมงครึ่งแล้ว
เพราะว่าเขามาตอนเช้าตอนตอนช่วงเก้าโมงเขามาหลายวันนี้ยายพ่อเพิ่นบ่ทันได้มาเขาก็เลยเมื่อเบิด <laughs> ในวัดบ่มีซ้ำ
มีแต่อันนั้นก็เขาเอิ้น
มีแต่คันบักเบง
กองกฐินน่ะเนาะแม่นบ่
ของกฐินเนาะ แต่คนก็มาเบิดแล้วเหลือแต่คนบ้านเฮา
กี้จุด
เอาเขียนเป็นบ่
นะบุญค้ำนำสู่ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงมีสุขภาพเข้มแข็ง
เป็นนวลเป็นนวล สาธุ
ปราศจากโรคภัยสาธุ
สาธุ
ร่ำรวยเงินคำ
เดี๋ยวจะไปแห่กฐินก่อนพี่น้องตอนนี้ก็
นำทางและเลี้ยวเลี้ยวไปโลดเนาะ
ลงลูกเพิ่นมาแล้วเนาะ
อ่าผู้ใดอยู่ทางเหนือก็ต่อกันไปเลยเนาะอ่าพากันไปแห่ให้แฟนดังมาอ่าไปจะสั่นแล้วเนาะอ่าเพื่ออ่าจักหน่อยเพิ่นฮอดเพิ่นว่าบ่ฮอดประมาณเช้านาทีเพิ่นว่าเพิ่นเว้านี่ก็เฮิงเติบแล้วอ่าคอยคันสิเว้าเกี่ยวกับไปนี่ก็สิบห้านาที
มาหอดที่แยกแล้วพี่น้องเต็มรถเอาอีแม่ขี่รถมาใช้บ่หยาผ่อนโอ้ถ้ากฐินมาพี่น้องเอ้ยบ่ายโมงแล้วเอ้ยกิ่งไปผ่อนพาหลานไปผ่อนมันอยากผ่อนโอ้โอ้ก่อนเอาไว้ก่อนมันก็บ่มีดอกไม้เอาตัวมันมีดอกไม้
นี่ก็เรียกเอา เลือกเอาเด้อเลือกเอาเด้อ
อันนี้จะเป็นโคโคซกเสียงหวาน
ก็เขียนชื่อ
บ่าวกัญญา น้าบ่าวมาเองพี่น้อง
สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ
เดี๋ยวให้พร
ก็คือมื้อนี้เฮา
ให้พรพ่อแม่พี่น้องที่มาเฮ็ดบุญ
ได้มาปักหลัก อยู่ที่ทางที่แยกเนาะและจากนั้นเฮาก็สิได้แห่กองกฐินเข้าสู่วัด ไสถาวรบ้านนาอุดมไซเฮานี่แหละเนาะ ก็ถือว่าขอขอบคุณขอบใจนำทางบรรดาพ่อแม่พี่น้องเนาะที่ว่ามาร่วมในงานบุญกฐินนี่แหละเนาะ
มาทาน
ก็ถือว่าขอขอบคุณขอบใจนำทุกคนนี่แหละเนาะ
ตอนหับกฐินอยู่บ่อนนี้พี่น้อง
ที่ได้เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธามาร่วมในงานบุญกฐินในมื้อนี้เนาะ เอาผู้ข่าวขอขอบคุณขอบใจหลายๆเนาะแล้วก็ทางบรรดาพ่อแม่พี่น้อง ที่ว่าเพิ่นได้ทานเนาะทานหยังก็แล้วแต่เนาะก็ถือว่ายามเมื่อทานไปแล้วก็ขอให้เพิ่นจงมีแต่ความสุขเนาะอันว่าโพยไปทุกข์ก็จะได้หมุนเวียนมาใกล้
เออ
ให้มีเงินทองใช้ในถุงบ่ให้ขาดอย่าได้มีพยาธิเข้ามาเบียดห่างกาย ให้สบายเมื่อหน้าโลกาให้หายห่วงเป็นเงาเงาง่วงๆทางเจ้าให้ช่วงเศร้า เรื่องเรื่องอะไรที่ว่ามันของเศร้าก็ขอให้มันไปนำปีเก่าปีใหม่มาฮอดแล้วก็ให้สมพรแก้วดังใจปอง
เพิ่นกลายมาเพิ่นก็เฮ็ดบุญนำได้พี่น้อง
ให้ได้ขึ้นสะพานเงินสะพานทองสู่สวรรค์เมืองฟ้า
สาธุ เพราะว่ามันเป็นบ่อนชี้แยกนะ
เจ้าผู้ทานเงินหาเงินพันหรือเงินหมื่นยืนจะกันขึ้นไว้ผลที่ได้ก็แม่นบุญ
สาธุ
คันแม่นชาติก่อนพุ่นเจ้าบ่ได้สืบต่อกินทานชาตินี้ก็ขอให้เจ้าสมมันดังปรารถนาไว้อันว่าโลกาไข่วัดให้ให้ใจห่าง โรคพยาธิต่างๆในร่างกายของเจ้าก็ให้หายเกลี้ยงบ่ให้ยังด้วยอายุวันโนสุขังพลังมันยืนมันยืนบ่สุขสุขคนเนาะ
สาธุ
ผู้ข้าขออนุโมทนาบุญนำหลายๆเนาะ เอาเบิ่งรถไปรถมาในเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> สิเป็นกองกฐินพี่น้อง
พี่น้องเด้อ
ขี้ฝุ่นเต็มหมดแล้ว <laughs> กองกฐิน
มันสิไหลไหลเข้าคือน้ำแม่น้ำแม่พี่น้อง
อันคือพี่น้องฝั่งไทยที่เพิ่นเอากฐินมาแล้วเพิ่นมาแล้วพี่น้องแต่ว่าเพิ่นเมื่อ
เพิ่นไว้ที่กับข้าการ
เมื่อไปแล้ว แต่ว่ายังเหลืออีกอันผู้เพิ่นมาใหม่อีก คนก็มาถาหลายอยู่พี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็ทยอยเมื่อนำเบิดเนาะเพราะว่าอัน เพิ่นมาแต่เช้าเด้แต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นบ่ายบ่ายโมงครึ่งเนาะเขาเจ้าก็เลยทยอยเมื่อเบิดก็เหลือแต่บ้านเฮาบัดนี้น่ะก็สิบ่หลายปานใดเนาะบ่คือปีก่อนๆเด้ทุกคน เพราะว่าปีก่อนๆนะ เพิ่นมาแห่ตอนเช้า แต่ว่าปีนี้มาตอนบ่ายเพิ่นไปอัน อันไหว้พระอันธาตุอีพังเด้ก็เลยแบบมาช่วงบ่ายพี่น้องเอ้ย รถเฮามาแล้ว แล้วรถตู้เนาะทางหลัง แห่น้ำลังมานี่ มาเอาบุญนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง ไปบรรยายก่อนสบายดี <laughs> ลานนั่นลองลงพี่น้อง รถติดบ่นะ สเปรหลักอาย <laughs> สเปรหลักอาย เปิดจะย่างหอดบ้านพี่น้องคันย่างซื่อๆนะเมื่อยแต่ว่าคันผ่อนไปน้ำนี่บ่เมื่อย บรรยากาศแห่บุญกฐินพี่น้องเงียบวันนี้นะเครื่องเสียงตายอีกแล้ว <laughs> ป้าดตะมิดก็ว่าคนบ่หลายพี่น้องวันนี้จักกันหลายขึ้นหลายขึ้นพี่น้อง มาเอาบุญนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะบุญกฐินปีสุดท้าย ค่ะที่หลวงลุงประเทศมาเนาะ สร้างศาลามาร่วมสร้างศาลาโฮงคำวัดบ้านเฮาเนาะทุกคน ที่ยังบ่ทันได้แล้วพี่น้อง <laughs> จังไดล่ะก็ขออนุโมทนาสาธุบุญนำพ่อแม่พี่น้องที่อ่าร่วมเฮ็ดบุญนำเนาะ ตอนนี้ก็ฮอดบ้านเฮาแล้วพี่น้องแห่มาตั้งแต่อัน เขาเอิ้นหยังหัวบ้านบ่ <laughs> ฮอดวัดบ้านเฮาไกลเติบเด้ประมาณเกือบสองกิโลผู้บ่จัก <laughs> นี่สลัดก็ย่างบุป่าไปนำเลย หมากระตือ <laughs> เครื่องเสียงก็ตายพี่น้องเอ้ย
เอ้ เนี่ยนั่นแหละ action action มาพี่ action มาไปชมให้เขาเนี่ย
ฟ้อนแน่ฟ้อนแน่
ถ้าสิว่าพลาดเว้า เฮ้ยกูเกี่ยวนั่นดิเกี่ยวกูเดียวว่า
ฟ้อนฟ้อนฟ้อน
วันบ่ได้วันบ่ได้
ฟ้อนฟ้อนโค้งสุดท้ายแล้ว บุญกฐิน โยแน่โยแน่
แต่เพื่อเพื่อกับยายเพื่อกับเพื่อกับสาวใครนะ
ยายก็งามอยู่ได
ตะลอยยันบ่ได้ผัวก็เลยบ่
ก็มาฟ้อนบ่ได้ผัวบ่
มาพี่น้องเดี๋ยวสิแห่ก่อนเบิดแฮงแล้ว
เอ้ยไปให้เพิ่นเสียงกันก่อน
จอกใช่ปะ ไม่เห็นมีจอกไม่โอ้
ลบแม่มันมาแล้วลบแล้วมันมาแล้ว
จอกมาบ่ได้มี
กดไม้
สูตร อ้าวทางหลังยังม่วนอยู่
เอาหาหมูเด้
<laughs> ต่อมาต่อเอา
พอดบ่เป็นมาได
ให้ครูบาอาจารย์เป็นนำหน้าพาทาง เอา ที่ต่างๆเนาะ เออเอา ย่วยได้บาดนี้เนาะย่วยย่วย อ่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์นำหน้าพาทางแล้วเนาะ
สามหอบพี่น้องสามแห่สามหอบ มันรถแห่เอา รถไปนำบ่ได้ดอกเนาะรถไปนำได้บ่ แห่อ้อมวัดสามหอบพี่น้อง เคลื่อนเอาเอง
อ่านุ่มน้อยซอยตุ้มคุ้มครองก็ดีเนาะน้อยนุ่มคุ้มครองก็เข้าได้เด้อ
ตอนนี้ก็หอดสามหอบแล้วพี่น้องผ่อนจนเมื่อย <laughs> ผ่อนจนเมื่อย
ทำพิธีทางการเด้อ
ไปพังเทศเนาะพี่น้องสูตร
บรรดาศิลวัตเฮาเฒ่าแก่แนวคอม
สูตรยังก็เลย สูตรมงคล
อำนาจการปกครองเด้อเชิญ
รถแห่เพิ่นก็บ่เสพแล้ววันนี้เบิดเวลาเลย
ทางศาลาลงธรรมเนาะ ทำทางพิธีทางศาสนาต่อ
อันนี้สิเป็น เสาเปเฮ็ดเด้อพี่น้องเจ้าภาพเสาเป ของหวานเผือกบ่แม่กับสาคู แต่ว่าคนเฮ็ดก็แม่นเสาลอยกับเสาแปซอยกัน อีแม่แบ่งไปใส่อัน พาข้าวให้อันพระสงฆ์
บ่ได้ชิม
ของเสาแปน่ะเป็นอันของหวานสลัดอะยำสลัดพี่น้อง เฮ็ดเองเด้อทุกคน ยำสลัด ไปเดี๋ยวสิลงวัดก่อนมาเนี่ย สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าทุกคน
สบายดีทุกคน
Hello everyone มื้อนี้เราสิพาทุกคนไปเอาบุญเนาะหลังจากที่เฮ็ดแนวอยู่แนวกินแล้วพี่น้องไปสาในจักหน่อยไปโมบุญไปต่อยอดเพราะว่า แผนกแม่ครัวแม่เก่งแก้วแล้วก็เสาลัดแล้วก็เสาแปเสาลอยเนาะเดี๋ยวสิลงไปต่อยอดก่อนนี่สิเป็นเงินอ่า เอฟ ซี เนาะเดี๋ยวสิไปต่อยอดไปซ่าแต่ก็ไป <laughs> บ่เป็นหยังเนาะทุกคนได้บุญคือเก่าเพราะว่าเฮาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินให้อัน พี่น้องทางของไทยที่เพิ่นอันเป็นเจ้าภาพกฐินแล้วก็เฮ็ดอ่าแนวอยู่แนวกินอัน ลงวัดนำมาแหละพี่น้องกับล้างถ้วยล้างบ่วงเนาะป้าแม่ครัวจนเย็นบ่เนาะ
ตื่นเด้อก่อน
<laughs> แทบสิบ่ได้ถ่ายคลิปเลยทุกคนเอ้ยเพราะว่าบ่มีเวลา
ร้อยบาท
ลงวัดสวย
สบายดีทุกคน
แนวอยู่
แม่ลูกคอนเนาะ แม่ลูกคอนร้อยบาท
เราบ่ได้ลงใส่บาตรสมมามาต่อยอดพี่น้องเอ้ย
ห้าพันกับเก้าบาทเด้อขยับขึ้นมาแล้วห้าพันกับเก้าบาท
แน่สาธุ บัดนี้ข้าจะแถมพรให้พรชัย มาอุดหนุนศรัทธาผ่านมาในวันนี้ ขอให้สุขีมันผิวพรรณจะเลี้ยงลาได้แม่เด้อ สิ่งที่ปรารถนาขอให้สมมาตรแม่น
เขาทางใดบ่ เขาไปโม่ทางพุ่นแล้วเนาะ
อย่าค้าข้างแทงกันนั้นเนาะแม่เนาะ สิ่งที่เป็นว่านั้นพ้วยพญาโลคาอย่าได้วนเวียนมาห่างไกลไก่เด่น ให้เจ้าบำเพ็ญสร้างสินทานดอกทานเด้อแม่เด้อให้เจ้าโชคเจ้ามามีเงินทองมากล้น
ฮะ
จนใส่ใจบ่ไหว
ลายมันเขาเลี้ยวเบิ่ง
ใส่ใจบ่ไหวเป็นเด้อแม่เด้อฮะอยู่ดีมีแรง
เขาเรียกบังจุภาพแล้ว เรียกก่อนนะ
มันยืนมันยืน อ่าบอกต่อไป
เออบาทลายอะไรเนาะ
ไปแล้วไปแล้วเจ๊ คุณเนาะรถเจ้าสารนำวาจา นักธุรกิจ อันนี้ของพาเจของเจ้า ของเจก่อนเนาะหนึ่งร้อยบาท
มาน้ำลัง
สาธุ เข้ามา เอออ่ะอันนี้ก็ห้องเท่าท็อปเนาะห้าสิบบาทห้าสิบบาทเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะ
ผู้ขาว่าไทยบ่ได้เด้อมันเจ็บแค่
อันนี้นางรัศมี เอฟ ซี สาวลาว
โอ้ย
สี่พันบาท
ไม่ได้ลากันตื่นตื่นเต้นจังหน่อยเนาะ นางรัศมีพร้อมทีมงานเพิ่นได้ สี่พัน บาท
สาธุ
แต่ว่านางรัศมีมาอัน เอฟ ซี ของฝั่งไทยเด้อขอโทษในลาเนาะทาง เอฟ ซี ก็บอกผิด
นางรัศมีเปิดมาเป็นพ่อสะพานต่อเนาะ
นางรัศมีเพิ่นเป็นสะพานต่อเพิ่นน้อยสองร้อยบาท
ต่อทั้ง สาธ
เขาต่อยอดกุฐิน
ลืมบอก
สี่พันสองเลยก็จืดอยู่
นี่นะ
เจ้าภาพกฐินพี่น้อง
นายเอฟซีน่ะสี่พันของนางร้อยร้อยน่ะสองร้อยต่อมากับนางร้อยไงบอกว่าแม่นเนาะ
ร้อยง่าย
บอกว่าแม่นเนาะ
แม่นาง อีแก้วเนาะ ร้อยยี่สิบบาทเป็นคนไทยแล้วบาทเนี่ย
ร้อยสี่สิบ เป็นเป็นสี่พัน สี่พันสามร้อยสี่ สี่พันสามร้อยสี่สิบ
ยอดออกมาเลยเด้อยอดออกมาเลยเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบบาท
สาธุ
สาธุ
ครับเงินกีบอยู่ สองล้านสามแสนสามสิบหกพัน
จดไว้นะ
วันที่หนึ่งเลขสิออกเงินบาทเนาะหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาท
จะออกภาษา
สาธุ
สำหรับเงินต่อยอดเด้อนี่เด้อมือหนึ่งนี่เด้อ
เงินต่อยอดพี่น้อง
ยอด
ต้องต้องรายละเอียดเนาะ
เงินกีบ
เงินต่อยอด
จดได้คอยบอกว่าเจ้าจดเอาเด้อคันนี้ได้
เงินต่อยอดของเสามื้อนี้พี่น้อง
เงินกีบเนาะเงินลาวเฮา เงินต่อยอดพระมหาคันถินในมือมือนี้สามล้านหนึ่งแสนสี่สิบหกพันกีบสาธุ
คัน
เอาพ่อเนาะบัดนี้เนาะคือสิเบิดแล้วพ่อเนาะ
จะได้ถวายกฐินได้บัดนี้จะได้ถวายกองกฐิน
พอแล้ว เบิดแล้วแหละ
ที่หนึ่งนะ วันที่สิบหกมื้อนี้เนาะ
เหล็กกำลังสิออกพุ่น
รวมเบิดทั้ง ทั้งเพิ่นเอามากับทั้งของเฮาได้ได้หนึ่งแสน
เดี๋ยวถ้าฟังยอดกฐินพี่น้อง
แปดหมื่น ห้าพันสามร้อยสิบบาทนะสาธ
สาธุ
ุ
สาธุ
เป็นเงินกีบ เศร้าล้าน เจ็ดแสนหกสิบสี่พันกีบเนาะสาธุ
คือยอดกฐินทั้งเบิดพี่น้อง
จำพรรษาการทวนไตรมาส และเป็นผู้สลาดสามารถอาจรู้ซึ่งอัตถธรรมคือ อานิสงส์ห้ามาติกาแปดควรจะปูภากาถินนาทานนี้ได้แล้วขอพระสงฆ์ทั้งปวงจงยินยอมพร้อมเพียงกันอนุญาตและสมมุติให้พระภิกษุสงฆ์องค์นั้นเถิดสาธุ
พิจารณา แล้วเห็นสมควรแก่ ทานพระอำเภอกันติโก อยู่ในอาวาสนี้ เพราะทานเป็นผู้มีพรรษาเกตาสอง ของอันจะทำพินทุปัจจุ อธิษฐาน อธิฐานการ และ ของทั้งมวล ควรจะผู้ฝากกฐิน นาการ
พี่น้องทางสกลเมื่อแล้วพี่น้อง
จำแล้วเขาเรียกกระเป๋าคือว่าเอาแต่
กระเป๋าบ่ทันได้เอาลืมกระเป๋าแล้วนั่นน่ะ เดี๋ยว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  <laughs> ลืมกระเป๋า <laughs> กระเป๋ากระเป๋า <laughs> ของฝากของตอนพี่น้อง
กล้วยบ้านอุดมไซ
กล้วยบ้านอุดมไซ อย่าเอาอย่าบอกดิร้อยเปอร์เซ็นต์แบบมะพร้าวมะกล้วย
คนก็มีนะ
อืม อืมมะพร้าวกับมะกล้วยกับข้าวปุ้นเราว่าข้าวปุ้นมันแซ่บบ้านเฮานะ กระเป๋ากระเป๋าสิต้องลงมาเนี่ยกระเป๋า จนเอาเมื่อ จนบ่มีบอลปงแล้วบัดนี้ ก็ดีใจพี่น้องได้ของฝากเมื่อไหร่
เสื้อผ้า
ผู้มาส่ง
ปีนี้อบอุ่น
อบอุ่นแรงเนาะ
อบอุ่นแฮงและก็สมบูรณ์แบบที่สุดเลย
ลงโต ทุกอย่างลงโตเบิดเลยพี่น้องบ่ติดขัดหยังเลย มื้อนี้อีพ่อแต่งตัวแบบสมบูรณ์ perfect แฮง ขอบคุณค่ะ ลงลง คนขับรถขอบใจอันขอบคุณอันเพิ่นอันลุงอันผู้ขับรถพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาอยู่ทุกปีแล้วเพิ่นก็ร่วมมันเฮ็ดบุญสร้างศาลาโฮงคำวัดบ้านเฮานอกจากอันพี่น้องทางสกลแล้วก็สิมีอันลุงผู้ขับรถนำเนาะผู้เพิ่นพามา แล้วก็แม่ กุหลาบเพิ่น <laughs> น้องอัน ของลุงลุง บรรยากาศก็อบอุ่น
หกสามเลยเนาะ เจ็ดหกสาม
บ๊ายบาย
สองเจ็ดหกสาม
เดินทางปลอดภัยเด้อ พี่มองพี่น้องอันทางฝั่งไทยเมื่อแล้ว